I'm on one. Pipes blowing, we take off like a light show.
ไหมคะ
Light show.
อยากกินอะไรไหม
So amazing.
เดี๋ยวตั้งสั่งให้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปจัดการให้นะ
Baby,
รู้สึกว่าน้องเป็นเจ้าเด็กน้อยมันก็จะมีมุมที่น้องเป็นเด็กน้อยเออแต่ว่าเวลาทำงานน้องก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งใช่
ของหลิงด้วยนะแหมแส่ดงความเป็นเจ้าของอ่ะ
ใช อืมเป็นพริกไหมพริกป่นหลิงเป็นคนชอบพกพริกป่นเพราะว่าแบบกินข้าวจะได้อร่อยอร่อยคือคือหลิงรู้สึกว่าน้องออมเป็นสีสันอย่างหนึ่งในชีวิตอ่ะแถมยังสีแดงอีกรู้สึกว่าเวลากินอะไรไม่มีพริกป่นก็จะรู้สึกไม่อร่อยคือถามว่ากินได้ไหมก็กินได้แต่ว่าถ้าเพิ่มเข้าไปอาจจะดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งน้องออมเป็นอย่างนั้น
เป็นพริกป่นของพี่
ของพี่
อย่าไปบอกใครนะว่าน้องชอบกินข้าวหมูแดงคองกีเอาเองที่แกะกุ้ง
อ่าแกะให้ใครคะ
ฮะแกะให้คนไม่อยากกินกุ้ง
อะ
รสชาติเหรอกลมกล่อม
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆก็คือต้องต้องมีความเผ็ดต้องแบบใส่พริกเข้าไป
ต้อง อืม
อืมถ้าไม่มีพริกก็จะก็จะไม่มีความสุขอืมใช่ได้ข่าวว่าอาปูชิเกนดื้อมาก
ก็ ดื้อมาก
ใช่
แม่ก็ไม่สบายด้วยแล้วเขาจะ
อูนิดูแลน้องออม
เออ
<laughs> เรียกเรียกว่า best partner best partner ตลอดใช่ค่ะเรียกว่ามองตาก็รู้ใจค่ะ อ๋อไม่สบายเพราะว่าเอ่มอาหารเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็เป็นห่วงตั้งแต่แรกๆที่เห็นแล้วแหละตอนแรกๆก็คือตื่นมาตอนแรกๆก็ดีอยู่พออยู่ดีๆพอแบบทำงานเสร็จน้องออมก็ไม่สบายแล้วหนูก็ตกใจตอนแรกแบบอืมทำไมทำไมน้องออมแบบว่าคือน้องออมก็เหมือนนอนพักอะแต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าแบบร่างกายน้องออมเป็นเป็นมากแค่ไหนอะไรเงี้ยจนกระทั่งน้องออมแบบไปโรงพยาบาลก็รู้แล้วว่าแบบอาการไม่ค่อยดีจนถึงวันเนี้ย ก็มีการทักคุยกันตลอดนะว่าแบบ are you okay อะไรยังไงเขาก็บอกว่าเออ getting better นะอันนี้คือเริ่มเมื่อวานนะส่วนวันเนี้ยตอนเช้าเจอน้องออมก็น้องออมก็ยังแบบอาจจะต้องการพักผ่อนมากกว่านี้เลยรู้สึกว่าอยากให้น้องออมหายไวๆเพราะเรามีเดินทางไปต่างประเทศด้วยก็เลยเอางี้ให้น้องออมพักผ่อนดีกว่าน่าจะอยู่บ้านแหละเนาะเพราะว่าเหมือนตอนตอนเย็นน้องออมก็มีงานก็อาจจะให้น้องออมอยู่แต่ให้กำลังใจไปแล้วตอนเช้าให้กำลังใจไปแล้วรอบหนึ่ง
It's time for you to know. Blow my mind, ooh, like that. Go for hours, no rest, all night, all day.